I see myself looking at.
และแล้วเราก็ใกล้จะถึงหมู่บ้านรักไทยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีโค้งเยอะซะหน่อยนะคะ ทางก็ขยึกขยืออย่างที่ให้ดูใน GPS คลิปก่อนนะคะ แต่ว่าบรรยากาศใดๆคือดีมากค่ะ ดูสิคะ บรรยากาศดีสุดๆ ต้นไผ่ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ ลำใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กำหนด plan เที่ยวนะคะ อ่างเก็บน้ำปางอุ๋งนะคะ จะอยู่ใกล้ๆกันกับบ้านรักไทยเลยค่ะ ถ้าใครยังไม่มี plan นะคะ แวะปางอุ๋งแล้วก็ไปต่อที่บ้านรักไทย หรือว่าไปบ้านรักไทยก่อนแล้วค่อยกลับมาปางอุ๋งก็ได้นะคะ แต่ว่าเราคือเหนื่อยมาก เราอยากจะไปบ้านรักไทยเลยค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านรักไทยนะคะ
เป็นไงคะคือแบบว่าตอนนี้นะคะเรากำลังขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา ก็ตอนนี้เรากำลังลงเขานะคะ ลงเขาก็เกียร์ต่ำนะคะ ตอนนี้คือวินวินค่ะวินวินวินทางโค้งนะคะ โอเคครับ แต่เราก็โอเคนะคะ เราไปได้เพื่อลูกเพื่อผัวนะคะ 5 กิโลเราจะถึง บ้านรักไทยนะคะ เราจะอยู่ที่นี่2 คืนนะคะ เราเช่า เรานั่งเรือ2รอบนะคะ คือรอบเย็นกับรอบเช้า รอบเย็นจะเป็นของวันนี้นะคะ ส่วนรอบเช้าจะเป็นของวันพรุ่งนี้ค่ะ ตอนนี้เราก็อากาศเย็นสบายมากเลยนะคะ รถเช่าเราก็มีซันรูฟนะคะ อาโชว์ซันรูฟหน่อยค่ะคุณพ่อ คุณพ่อโชว์ซันรูฟหน่อยค่ะ Can you show sunroof baby?
เย้ ในที่สุดเราก็ถึงบ้านรักไทยแล้วค่ะ ดีใจมาก ร้องดังๆด้วยความเหนื่อยค่ะ ว้าว เธอจ๋า บ้านรักไทยเรามาถึงแล้วนะคะ ดีใจจังเลย ตอนนี้เราก็กำลังดูทางนะครับ ที่จะไป โรงแรมที่เราจองไว้นะคะ โรงแรมนี้จะเป็นโรงแรมเปิดใหม่นะคะ
Elektrik ก็ไม่มี Elektrik ก็ไม่มีคาดอยู่ไหน
นี่นะคะที่พักของเราอยู่ข้างบนสุดเลย วิวก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ ต้องเดินลงไป ห้องของเรา B01 B01 สภาพตอนนี้ของ แม่นะคะ แม่น้องแฝด ขับรถมาทั้งวัน เดินลงมาแล้วค่ะ ข้างบนห้อง นี่ก็จะเป็นอีก ห้องอีกแบบนะคะ In plastic bag. I put with.
นี่นะคะตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์เช็คอินเช็คเอาท์นะคะ แล้วก็เป็นที่ทานอาหารค่ะ แล้วเราก็ออกจากโรงแรมนะคะ เราก็ปั่นจักรยานเข้าไปใน ตรงอ่างตรงริมน้ำนะคะ
พี่เจนเอาเสื้อกันหนาวให้แม่ด้วยลูก
เย่เย่เราได้ล่องเรือกันแล้วจ้า หลังจากที่นั่งดูรีวิวจนตาเปียกนะคะ บรรยากาศคือดีมาก เรือที่ล่องนะคะไม่โคลงเคงแล้วก็เรือทุกลำนะคะ เขาจะมีชาเตรียมไว้ให้ด้วยค่ะ และเราก็ซื้อเค้กเพิ่มนะคะ เพราะว่าพวกเราหิวกันมากเลย ยังไม่ได้ทานข้าวกันเลยนะคะ ก็ระหว่างตอนที่จะลงเรือนี่แหละค่ะ เราก็สั่งเค้กอยู่ตรงเคาน์เตอร์นะคะ เดี๋ยวน้องเขาจะเอาลงมาให้ค่ะ เราก็มานั่งรอในเรือเลยนะคะ นี่ค่ะเป็นเค้กโรลชาเขียวแล้วก็เครปชาเขียวนะคะ คืออร่อยมากทั้งสองเลย และนี่ก็เป็นเครปเค้กนะคะ เครปชาเขียวค่ะ
เดี๋ยวนะคะลูกแป๊บนึง
ว้าวทำไมไม่ใช่นี่สวย
สวยไหม แป๊บนึงนะคะลูก
สวยเนอะ หนูไม่ชอบมันนี่เลย
สิ่งที่อยากจะบอกนะคะคือการเดินมาที่นี่เดินทางมาที่นี่นะคะ คือเหนื่อยมาก แต่พอขึ้นมาคือมันชื่นใจไปหมดเลยค่ะ อากาศดีบรรยากาศดี แต่อย่างที่ว่านะคะ ใครที่แต้มบุญไม่ถึงนะคะ ก็จะได้ไม่ได้เห็นหมอกนะคะ <laughs> เราก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะที่แต้มบุญไม่ถึงค่ะ แต่ใดๆคือดีใจสุดๆค่ะ บรรยากาศดี relax พ่อแม่ลูกเราได้ผ่อนคลายกันอย่างเต็มที่เลยค่ะ enjoy สุดๆกับการล่องเรือ และก็รู้สึกโชคดีมากที่ book เรือ2รอบ
ดำเด่นหนูชอบ
เดี๋ยวเรามากิน นี่ อันนี้เขาจะมีบริการ ชานะคะ ส่วนเราก็ซื้อเค้กมากิน ด้วย เมื่อกี้ว่าจะกินข้าวแต่ ลืมกิน อืม อืม อร่อยมาก อืม ไม่ร้อนมากหรอก อันนี้เค้กโรลที่เราสั่งมานะคะ อืม อร่อยมากเลย
บาบาไทยยกมา
อร่อยมากเลยเค้กอ่ะ
บาบา
สำหรับทริปนี้นะคะเราจองเรือกับ Facebook ของจอง นั่งเรือจีน หมู่บ้านรักไทยนะคะ ก็ถ้าใครจะจองนะคะก็ search ดูดีๆนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าตอนที่เราพยายามจะจองมี เฟซปลอมเยอะมากค่ะ แล้วก็อันนี้นะคะเรา เลือก book มา ในราคาของ เด็กกับผู้ใหญ่นะคะ ราคาเรือที่เราจองนะคะจะเป็น 4 ท่านนะคะ ผู้ใหญ่ 2 แล้วก็เด็ก 2 นะคะ ราคา 490 บาทค่ะ
Resmi soğuk mu kızım?
ตอนนี้เรานั่งเรือกันนะคะ เรามานั่งล่องเรือที่ บ้านรักไทยนะคะ เราจองไว้ทั้ง เช้าและเย็น เรามาถึงตอนเย็นนะคะ แล้วเราก็ มาล่องเรือ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะใส่ชุด จีน แต่ว่ารู้สึกว่าชุดจะเหมือนชุดเกาหลีมากเลย Well,
บาบา
it's so good to sit like
บาบาเจ้าตั้งใจอยากจำ
อะไรคะเสียงเลย
หนูอยากเอาด้วยนะ ฉันหนูเอาด้วยไหม เอา อยากได้
Şaka yaptım.
ระวังนะคะ คนเก่ง พี่แฟนเราหนูอย่าเล่นแก้วนะลูกเดี๋ยวแก้ว อ้ำจะแตกนี่อ้ำจะปรับเงินหนูเลยนะ ขอบคุณค่ะ แม่กินแล้วลูก
Pan pan pan
อืม พ่อเอาแว่นตามาให้แม่หน่อย my glasses.
ก็ถึงอยาก
Çatım yok.
ซื้อหมดเลย
Sakin ol.
เย้
วันนี้เราแวะทานข้าว ที่ร้านอาหารนะคะ ชื่อร้านอะไรจำไม่ได้ ชื่อร้านอะไร จะมี เป็นร้านอาหารแล้วก็ให้เช่าชุด จีนด้วยนะคะ เราเช่าชุดจีน เราจะใส่พรุ่งนี้กัน พอดีว่าเราปั่นจักรยานมา ตรงนี้ แล้ว ขาน้องไซมินเข้าซี่รถนะคะ พ่อกับแม่ตกใจมาก แล้วพี่เขาก็เข้ามาช่วยกันหมดเลย ทั้งหมดเลย น้องไซมินก็ร้องดังมาก แล้วก็พี่เขาช่วยจนแบบ ให้ยกจักรยานกลับไปรีสอร์ทแล้วก็
Baba, hadi yaptım.
แม่ก็เอารถ
Yapabilirim.
Yok o.
แม่ก็เอารถมานะคะ
Bizde yok kızım o.
คือพี่เขาน่ารักกันทุกคนเลยค่ะ ไปช่วย ให้เรา
Bak
เอาจักรยานไปเก็บ
başarılı.
แล้วก็ คือเกรงใจมากพี่แกเขาแบบ เอาจักรยานขึ้นรถ เราก็แค่อยากเอาจักรยานไปเก็บเท่านั้นเอง แต่ว่า พี่เขาบอกว่ามันไกลก็เลยไป ยังไงก็ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ ตอนนี้เรา เมื่อกี้เราไปล่องเรือมานะคะ ที่จริงหิวข้าวกันมากเลยอะจะหาข้าวกินก่อนจะนั่งเรือ แต่ว่าพอเกิดเหตุอะเวลามันแบบล่วงเลยมาไกลแล้วอะแม่บอกให้ระหว่างแม่เอาจักรยานไปแม่บอกให้พ่ออะพาลูกกินพาน้องกินข้าว แต่พ่อก็ไม่ยอมกินนะ Why don't you eat while I'm went to take the car?
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้
Don't have mood to eat ใช่ไหม มาแววมาแวว อาหารแม่มาแล้ว ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวยูนาน เป็นก๋วยเตี๋ยวแห้งนะคะ แม่เอาก๋วยเตี๋ยวแห้ง
ร้านนี้ถือว่าครบวงจรเลยค่ะ มีทั้งอาหารตามสั่งนะคะ แล้วก็เป็นที่เช่าชุดอยู่ตรงหัวมุมค่ะ ใกล้ๆกับรีวายนะคะ